สวัสดีครับ มาพบกับช่องหม่ғซกเล็ก Channel มื้อนี้ เขามาจ้างครับ จ้าง ไปขนสแตนเลสอยู่บ้านหนองบัว พุ่นแล้วเฮ็ดกลับมาเพิ่นยังเฮ็ดกับข้าวครับ เดี๋ยวติดตามครับ มื้อนี้เขาจ้างเป็นแสนพุ่นเอาเงินแสนกัน <laughs> เดี๋ยวติดตามครับ ครับผม มื้อนี้คือเพิ่นมาจ้างไปขนสแตนเลสครับ คุณราคา200,000 300,000ครับ <laughs> ราคาสแตนเลสนะมันค่าจ้าง ครับอยู่บ้านหนองบัวกำลังสิไปเลยครับ เดี๋ยวไปพากันไปขนของให้เพิ่น เดี๋ยวติดตามครับ ครับผม มาฮอดแล้วครับ เอา ของนี่นะครับ เดี๋ยวติดตามครับ นี่ครับผม <coughs> เอาตัวซุ่ม นี่เล่นมาโอ้ครับผมนี่ครับ เป็นเฮ็ด บานประตูบานหน้าต่าง ขอบบานทิ้งทุกอย่างครับ เดี๋ยว ติดต่อคนก็ได้ครับ รับเหมาทั่วอาณาจักรมั้ย รับเหมาทั่วอาณาจักรสแตนเลส
แม่นรับจ้างทั่วไปเฮ็ดงานปานสแตนเลส
นี่ เบอร์ นี่เบอร์บอกเบอร์โทร ครับ
0930532727
ครับช่าง
ช่างสมชาย
ครับผมบ้านหนองบัวมีครับติดต่อเลยครับบานประตูบานหน้าต่าง
สมชายครับ
บานซิ่งบานหยังเฮ็ดได้เบิดครับผมเนี่ยครับ บานครับผม เนี่ย สร้างเฮ็ดได้ครับผมบาน นี่ครับผม เดี๋ยวติดตามครับผม
อันบ่ล่ะครับบ่ล่ะ โอ้อันนั้นตัวนั้น
มันค่าตัวมอดนะ
เออ เออพอดีพอดี
ดีป่ะ
ห้องใครวะ
เอ๊ะ
ว่าใช้ที่นี่นะ
นะ
มุ่งเนี่ยเออเอามาขึ้น
เออ รักง่าย
ไหลบ่ไหลบ่
ไหล ครับผมเดี๋ยวติดตาม ตอนต่อไปติดตามตอนลงครับ ครับผมฮอดบ้านแล้วครับฮอดหมองไว้แล้ว นี่แหละ ไว้บ้านเจ๊ แดงครับ บ้านร้านนมจีนครับ เพิ่นสิมาสร้างคฤหาสน์ <laughs> ฮะ ครับแม่งวดนี้แหละครับของผมอ่ะ ครับเดี๋ยวลงครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องใหม่ๆครับผม สวัสดีครับ